เอานะครับ สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนในตอนนี้ด้วยนะครับ มากับ Dragon Ball Legends อีกแล้วนะ รอบนี้เนี่ยในที่สุดนะครับไม่ได้ลงคลิปนานมากๆน่าจะ 5 วันได้ถ้าลงคลิปนี้นะครับ ก็คือโงกุนเด็กนั่นเอง โงกุนเด็กตัวนี้นะครับผมก็เพิ่งสุ่มได้สำหรับตู้ 40 ปีมา แล้วมันก็ได้การ์ดมาพอดีเลยนะครับ ก็ถือว่าผมโชคดีมากๆเลยนะ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมว่าตัวละครมันยังไม่ถึงปีเลยนะครับ เพิ่งมาต้นเดือนเนี่ยมัน มาก่อน Anniversary นะครับ มาก่อน UI ตู้เดียวเองอะไม่รู้ว่ามันสมควรจะได้การ์ดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูการ์ดกันหน่อยแล้วกันนะสำหรับการ์ดโงกุนนะครับ I thought you said this was going to be fast ซึ่งแม่งก็ <laughs> Holy shit การ์ดเนี่ยนะครับส่วนตัวนะ ผมว่าโงกุนเด็กสิ่งที่มันต้องแก้เนี่ย มันน่าจะหลายอย่างนะครับ มันเป็นตัวละครที่ไม่ได้เก่งมากนะ ล้างทรงล้างสีอะไรของมันก็ไม่ได้ว้าวซ่านะครับ คือ skill มันน้อยอะเอาจริงๆมาส่วนของการ์ดนะครับ เพิ่มเลือดเนาะ 20% ความถึกเนี่ย 50 นะครับ แล้วก็ออกาศเนี่ย 30% เนาะ แล้วก็แถมยังต้องบังคับอีกนะครับเสลอนะครับ ให้กูเล่นทีม DB ด้วยนะครับ ไม่งั้นไม่ buff นะ คือทีมเราต้องมี DB 2 ตัวนะครับ ถึงจะมีความถึกเพิ่มขึ้น 20% ในส่วนของช่องที่ 2 เนี่ย เป็น All Damage 30 นะครับ แล้วก็เป็น Base หมัดกับ Blast 50% เนาะ เหมือนเดิมนะครับ บังคับคุณเล่น DB 2 ตัว เพื่อให้ได้ damage เพิ่มขึ้นสูงสุด 20% ถามว่าบังคับทำไมครับเนี่ย มันจะได้เล่นหลายๆทีมหน่อย วิธีแบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับล็อกทีมมันเลยนะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือช่องที่ 3 ช่องสีแดง เมื่อฝั่งตรงข้ามกด Rising นะครับลดเวลาในการสับให้ตัวเอง 8 วินะ ถ้าเกิดทำการกดหมัดหรือกด Blast เพิ่ม Unit Gauge 5% และก็เมื่อทำการใช้ความสามารถ Indestructible เนี่ยหรือว่าเกราะเนี่ยมันจะเพิ่มเลือดให้เพื่อน 20% ด้วยนะครับ ส่วนตัวนะครับผมว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยไม่ค่อยแก้ปัญหาอะไรของโงกุนเด็กเข้ามาเลยนะ จากที่ลองเล่นดูนะครับโงกุนเด็กนะครับเป็นตัวละครที่แลดูจะมีความสามารถรอบด้านนะครับแต่ว่าไม่ดีสักด้านเลยนะ การ์ดฟ้าเนี่ยก็หลักๆแล้วคือไม่ได้เก่งอะไรมาก ก็แค่กดแล้วแรงเลยไม่ได้มียกเลิก buff ศัตรูด้วยนะครับ เขียวเนี่ยมีดีตรงรีเกตหลบนะครับแล้วเราก็มีการต้านคีได้ด้วยนะ แถมจั่วไพ่ได้1ใบนะครับ Ultimate ก็คือกดแล้วแรงมีเจาะเกราะแค่นั้นเลยน้อยมาก ในส่วนของเมเลียน Ultimate นะครับยกเลิก debuff ตามสไตล์ LF ตัวใหม่ๆนี้เลย Master Ability ของตัวละครนี้นะครับคือมันให้ damage มา 270% ก็ถือว่าให้สูงมากๆ แถมทีมต้องบังคับเล่นเป็น DB ด้วยเหมือนเดิมเลยเหมือนกับไพ่ของมันเลย ไม่งั้นมันก็จะอ่อนลงนิดนึงนะครับ ลงสนามมาก็ตามธรรมเนียมนะครับ มีเรียกไพ่มีแบบว่าการโคฟนะครับ มีเรียกดราก้อนบอลให้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนเราตายนะครับ กดหมัดกด blast จะแรงขึ้นเนาะ แถมมีจั่วไพ่เร็ว1ระดับด้วย เป็นตัวละครที่จะเก่งต่อเมื่อเพื่อนตุยนั่นเอง ฝั่งนู้นนะครับใช้ฟ้าใช้ Ultimate ใช้ Awaken เนี่ยไม่ได้มียกเลิก buff นะครับมีรีเลือดเนาะมีบวกค่าจ่ายการ์ดซึ่งบวกทำไมแค่10กูไม่เข้าใจเลยฝั่งนู้นเนี่ยจะเบาลง 50% อันนี้ถือว่าดีมากนะอะไรดีก็ว่าดีนะครับเพิ่มเวลาในการสับตัวให้ฝั่งนู้น5วิอันนี้ก็ถือว่าแจ่มเหมือนกันนะเวลาตัวละครนี้ถูกโจมตีนะครับจะ damage แรงขึ้นตัดคีฝั่งนู้น35ใช้งานได้ครั้งเดียวนะครับจนกว่าเราจะเปลี่ยนตัวและก็มีความสามารถ indestructible ก็คือความถึก แบบว่าไม่ตายเหมือนบาดักนั่นเองนะครับและ Unique Gauge เนี่ยมันจะ reset ใหม่ให้ด้วยนะครับจุดนี้จะมีต้าน debuff ลดคีพังไพ่นะครับก็คือฝั่งตรงข้ามจะทำอะไรไม่ได้แถมมีล้างสีมาให้10วินาทีทวนโอ้โหยัดเค10วินาทีเนี่ยทั้งเกมให้กู10วิขอบคุณพระเจ้าตัวนี้โค้งหมัดเปลี่ยนฟ้านะครับและ Unique Gauge เนี่ยเป็นสิ่งที่ fucking useless in the world เลยนะผมพูดจริงนะครับเป็นสิ่งที่ไร้ค่ามากๆเมื่อเราเนี่ยทำการใช้การ์ดนะครับ Unique Gauge มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะแต่ประเด็นเนี่ย เมื่อเราทำการ Unique Gauge เต็มแล้วเรียกไพ่2ใบนะครับ รีเลือด 20% รีคี50นะครับเพิ่ม damage 40% มีการโค้งนะครับแล้วก็มีการไพ่ตก ว้าวทุกคนบอกโอ้ยมันก็ not bad มันก็ไม่ได้แย่เลยครับพี่ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นคือความสามารถแม่งไม่ reset ถ้าคุณยังไม่ตายนั่นเองสรุปก็คือทั้งเกมใช้ได้2ทีถามว่า for what พอเพื่อไพ่2ใบกับการโค้ง5วิเนี่ยนะคือถ้าเกิดว่ามึงใช้ได้เรื่อยๆเนี่ยเหมือนแบบ เบจิโต้เหมือนกับตัวอะไรอีกอะ Android 17 Zamasu อะไรอย่างเงี้ย ใช้ได้ครั้งเดียวทำไม Why bro ทำไมใช้ได้ครั้งเดียวถือว่ากากมากส่วนตัวนะครับต่อให้ทำการ buff มาแล้วผมว่า buff ไม่ค่อยถูกจุดเท่าไหร่นะผมว่า Unique Gauge น่าจะต้องปรับใหม่นะครับแต่นั่นแหละมันอาจจะเป็นการปรับที่ยากเกินไปนะแล้วก็ล้างสีเนี่ยมี10วิตอนที่เราเสียพลังเกราะไปแล้วด้วยถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นด้วยนะครับเพราะว่ายังไง combo มันก็ต้องหยุดลงแถมเรายังต้องการ damage ที่จะไปฟื้นคืนได้ด้วยนะครับมันอาจจะพลิกแพลงได้แหละแต่อาจจะยากหน่อยยากกว่าตัวอื่นๆเท่านั้นเองในมุมมองผมนะครับในส่วนของ damage เนี่ยผมจะให้ไว้ 3.5 นะครับเป็นตัวละครที่มี damage ระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ดีมากนะครับในส่วนความสามารถผมจะให้ไว้2นะ 2.5 แล้วกันนะกูให้เพราะมีการ์ดนะเนี่ยผมจะให้ไว้ 2.5 นะครับครึ่งๆเลยไม่ได้แจ่มไม่ได้อะไรเลยนะครับ และสุดท้ายในส่วนของ art เนี่ย art ผมจะให้ 4.5 นะส่วนตัวผมชอบ art นะครับ art ค่อนข้างเท่มากๆแล้วก็ฉาก Legendary Finish เนี่ยสวยมากๆนะครับในส่วนของทีมในวันนี้เนี่ยแน่นอนนะครับผมจะเอาทีม DB ไปนะครับและแน่นอนผมจะเอาทีมอื่นไปเล่นด้วยเพราะว่า ผมไม่ได้มีตัวละครใหม่อย่างเจ้าโงกุนแล้วก็โกฮังนะครับมันเป็นทีมแท็ก DB เพราะงั้นเล่นยากมากๆ Demon King Piccolo ผมก็ไม่มีนะครับ เพราะงั้นอาจจะมีแซมทีมอื่นเข้ามาให้ดูเพื่อประกอบการตัดสินใจของคุณดูนะครับว่าคุณเนี่ยอยากจะสุ่มหาไอ้ตัวละครนี้หรือเปล่าส่วนตัวนะผมให้คะแนนไปแล้วนะครับคุณก็ไปลองคิดดูแล้วกัน มาในแมตช์แรกเนี่ยผมก็เจอเป็นทีมฟิวเจอร์นะครับ แล้วฝั่งเขาเนี่ยมีตัว support เป็นเบจิโต้เซงไคด้วยนะครับตัวใหม่ อันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะ เดี๋ยวรอผมได้เซงไคสักพักนึงก่อนนะครับ เดี๋ยวมาลอง ทีมแรกที่ผมหยิบมาเนี่ยคือทีม DB นะครับ เพราะว่าโกคูเด็กเนี่ยอย่างที่บอกเลยทั้ง stat ของมันทั้งความสามารถการ์ดเนี่ยบอกว่ามันเนี่ยจะต้องเล่นกับทีม DB ถึงจะแข็งแกร่งที่สุดนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าโงกุนเด็กเนี่ยมันยังไม่จำเป็นต้องได้การ์ดก็ได้นะครับ ข้อเสียของการที่มันได้การ์ดเร็วเนี่ยมีอย่างหนึ่งนะ คือมันกากครับผม ใช่ มันไม่ได้การ์ดเก่งเหมือนซามัสอะ ซามัสเนี่ยมันมีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วตั้งแต่ตอนผมสุ่มอะนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันอ่อนเพราะว่ามันบางแค่นั้นเอง แต่พอมันมีการ์ดเนี่ยมันเพิ่ม damage กับความแรงมาเนี่ยซามัสเป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยครับ มันแอบต่างโงกุนเด็กนะ ตรงที่ว่าโงกุนเด็กเนี่ย Unique Gauge ของมันเนี่ยห่วยตั้งแต่เริ่มเลยครับ เพราะว่า Unique Gauge มันใช้ได้แค่2ครั้งเองทั้งเกม ถือว่ามันน้อยมาก แล้วมันก็ไม่ได้พลิกเกมอะ get ภาพไหมครับ คือถ้าเกิด Unique Gauge มันสามารถ Counter Rising ได้ หรือว่าเอ็งสามารถทำให้ฝั่งตรงข้ามแม่งล็อกตัว10วิได้อย่างเงี้ย มันถึงจะน่ากลัว แต่นี่แบบไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น งงมากว่าจะใช้แค่2ครั้งทำไมนะครับ อ้าว Rising มาหลบได้นะครับ จังหวะนี้ Blast ยับไปก่อนนะ อย่างนี้ที่ว่า damage มันยังพอใช้ได้นะครับตัวละครนี้ มา เอ้า แล้วชักปลั๊กหนีไปเลยนะครับ คือ Rising ว่าวทีชักปลั๊กเลยแมตช์ถัดมานะครับ เป็น Powerful Opponent นะ เป็นทีมที่น่ากลัวมากๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมกำลังไล่สุ่มเจ้าโงกุล UL Namek อยู่นะครับ ยังไม่ได้เลยนะ ก็ภาวนาให้ผมได้ด้วยแล้วกันนะครับ Festival เนี่ยกำลังจะมาแล้วนะครับ อีกประมาณ 10 วัน 12 วันนะครับ คุณก็จะได้ Festival กันมาแล้ว ถ้าเกิดว่าใครรอ Festival แนะนำว่าอย่าเพิ่งสุ่มเพชรนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วเราก็ได้ตัวเด็ดๆตรงดวงไว้เยอะมากๆ แมตช์นี้เนี่ยมาแหลกเลยนะครับ รอดูจังหวะสถานการณ์นะครับ ปั่นหางรอเลยแม่งแหลกขนาดนี้นะครับ เสียงขึ้นจมูกนิดนึงนะ เพราะว่าผมเป็นหวัดนะครับ เอายำฉาลงมารับนะ ต่อให้ตัวละครพวกนี้ได้ buff มานะครับ มันเป็น tier buff มาเนี่ย ผมว่าก็ยังไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะครับทีม DB มันยังอ่อนๆอยู่อะ เพราะว่าผมน่าจะไม่มีตัวด้วยนะครับ ก็จะไม่จัดทั้งหมดแล้วกัน แต่รู้สึกว่าตัวชูโรงของ DB มันไม่มีไง มันไม่ได้มี UL นะครับ หรือว่าไม่ได้มี Legend ที่เก่งมากๆเลยนะครับ โงกุนเด็กก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นอะ ออกแนวเป็นตัว support ซะมากกว่าด้วยนะครับ ในแมตช์นี้นี่คือ timing ผมโดนเปิดก่อนตลอดเลยนะ คือเรียกได้ว่าเล่นเนี่ยห่วยมากเลยเอาจริงๆ เล่นทำจังหวะ timing สวนกลับบ้างไม่ได้เลยนะครับ โดนยับยับเลยอะ แล้วพอพลาดโดนรำทีเนี่ยโดนยาวๆนะครับ เพราะตัวเรามันครบมา2อันไง แบบเพลินๆนะครับ ยิ่งเจอเป็นฟรีเซอร์ UL อย่างนี้ด้วย โอเค ปล่อยรับไปนะครับผมแม่ง ทีม Double Sparking ก็คงได้เท่านี้จริงๆ เป็นทีมที่เล่นแล้วอ่อนล้ามากนะครับ คิดจะ ultimate ใส่เรานะ ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าผู้เดาเต่าผมมันรับได้นะ มันน่าจะไม่ตายนะครับ ฟรีเซอร์มันลำมานานแล้ว แล้วจริงเลยครับผมเสียเลือดน้อยมาก มาจังหวะนี้ผมระบำเลยนะครับผมระบำฟิวชั่นคุกมูไปหนึ่งทีแม่งลิ้นพันแล้ว ดูสถานการณ์ก่อนนะครับ เราไม่มีเกาะหมัดนะ เพราะงั้นต้องระวังนะครับ กลัวมัน laser beam นั่นแหละ ยังไงไม่ beam นะครับ ผมมันน่าจะ beam ตอนนี้แหละ beam ไหมยังไงว่าแล้วมัน beam นะครับ มาสวนนะครับ ดีไม่มี Rising แล้วนะครับ สวยงาม จังหวะนี้เราใส่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนได้นะ ถ้าคือเปลี่ยนมาเนี่ย ฝั่งตรงข้ามมันมีชนะสีเราหมดนะครับ แล้วกดหลุดด้วยกูแม่ง หมดนะครับ อย่างนี้ก็ได้เลยครับ ดูสถานการณ์เรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้ฟันได้ระดับหนึ่งนะ แล้วน่าจะเปลี่ยนเป็นเจ้าซามัสสีม่วงมานะครับให้ผมเดา เสียเปรียบนะครับ อย่างเงี้ยเรียกเสียเปรียบมาก มา เดี๋ยวเรายื้อไปก่อนนะครับ แล้วเราเปลี่ยนเป็นโงกุนเด็กมานะครับ ให้มันได้เก็บยูนิเกตนะ คือขนาดซามัสไม่ใช่ตัวละครที่มีความถึกหนาแน่นมากอะ แม่งยังตีอย่างเบาเลยโงกุนเด็กเนี่ย ทีม DB สำหรับผมเนี่ยเป็นทีมที่ยิ่งเล่นแล้วยิ่งท้อนะ แม่งเหมือนบอกว่าให้เล่นสปาร์กิ้งหน่อยนะครับ โงกุนเด็กแม่งก็แค่เก่งกว่าสปาร์กิ้งนิดเดียวไม่ได้เก่งขนาดนั้นเลยอะ แม่งเอ้ยคิดว่าโต้ที่เซ็งใครมาใหม่เนี่ย ผมว่าแม่งว้าวกว่าเยอะ การที่มันล็อกตอน Overdrive ได้เนี่ยแม่งเป็นสิ่งที่เหมือนเราได้ Double Rising เลยนะครับ Double Ultimate อะผมว่านั้นนะดูโคตรเก่งเลย อันนี้ดูกระโปงไปเลยนะ มาฟ้ายัดไปนะครับ ไม่ Overdrive นะ หวังว่า โอ้โหเกือบตายแต่ไม่ตายนะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยมันตายไปแล้ว ไปดูสถานการณ์เหมือนเดิมเลยครับผม จังหวะนี้ฝั่งนู้นซามัสมันเติมเลือดจากยูนิเกตนะครับ เราซัดต่อไปเลยนะ ตรงนี้เนี่ยผมจะทำการ Rising ก็ไม่ได้อีก แถมโดนล็อกตัวด้วย แล้วไม่อยากทิ้ง combo นะครับ เราจะกด main เนี่ยเก็บ combo ไว้ก่อนนะครับ คือยังไม่อยากให้มันหลุด combo ตอนนี้ไง ไปลำต่อนะครับ สวยนะครับ ได้เขียวมา โอเค หลุดด้วยนะครับ ไม่เป็นไร เก็บไว้ ตรงนี้เนี่ยผมตั้งใจนะครับว่าจะเก็บเขียวไว้ใช้อย่างอื่นก่อนเนี่ย เพราะว่าเขียวมันมีรีเกตหลบนะครับ ไปหมัดสวนเลยนะครับ ว่าแล้วคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นสายรอจังหวะนะครับ พอเล่นด้วยนานๆเนี่ยเริ่มจับทางวิ่งได้แล้วนะเปลี่ยนไปย้ำช้านะครับ ทีมผมไม่มี damage เลยนะเว้ย คือแบบแม่งวัดยากมากอะฝั่งนู้นแม่งเติมเลือดไม่หยุดอะ Rising ก็ไม่ได้แม่งเอ้ย โอ้ยแถม lag อีก เวลามึงโดนตีเนี่ยมึง lag เนี่ย อันเนี้ยน่าน้อยใจจัดๆนะครับ แถบไปหนึ่งทีไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ คือตรงนี้ผม Rising ได้นะ แต่ว่า damage มันจะเบามากไง ผมไม่อยากนะครับ เราไม่ทันนะ เปลี่ยนเป็นโงกุล damage มันจะเบาตุ๋ยเลยเต็มที่มันก็ได้แค่ Endurance น่ะ คือผมไม่ได้กะอย่างนั้นน่ะ ผมกะจะเอาชนะ damage แล้วก็อาจจะฆ่าฟรีเซอร์ในดอกเดียวไปเลยนะครับ มันไม่คุ้มเราอะ ไม้ตายยิ่งมีน้อยๆครับต้องใช้ฉลาดนะโดนเลยนะครับ ฝั่งนู้นน่าจะ change ต่อนะครับ โอ้โห ยังมียาวๆอย่างนี้ ยังมี Laser Beam ในมือด้วย อย่างเงี้ยคือเพลินเลยครับผมทำอะไรไม่ได้มากนะ ตัดการ์ดดีวะนี่ มี supporter นะครับ supporter มันมีดีอย่างเงี้ยแหละ น่าจะเรียบร้อยแล้ว PV ได้นะครับ สวยงาม อ้าว ได้การ cover change มาด้วยนะครับ very good เลย ฟันไปเรื่อยนะครับผมถือว่าทำ damage ในการฟันได้แรงนะยำฉาตอนนี้ น่าจะแรงสุดในทีมผมแล้วนะครับ ตัว Sparking แม่งแรงกว่า LL อีก ไปเปลี่ยนตัวก่อนนะครับนีมลาสยัดไปแล้วเปลี่ยนโงกุนต่อนะครับ อ้าวไม่เปลี่ยนด้วยตัวกูเวียวเฟี้ยวฟ้าวอีกแล้ว ฮึบ นี่ไงเราไม่มีหมัดไงผมทำจังหวะพุ่งไม่ได้นี่ครับลาสไปเดี๋ยวเขาสวนมาในงานหยาบเลย มาเปิดโหมดเต้นรำก่อนนะครับแถบไล่ไป1ทีนะไม่ laser beam นะครับน่าจะเลเซอร์จังหวะนี้แหละ เรียบร้อยนะครับเลเซอร์มานะครับเราเปลี่ยนเป็นโงกุนเด็กหลบ Rising ครับเรียบร้อยทุกอย่างอยู่ในการคำนวณของผมแล้ว รำไปเลยนะครับถ้าเอา Unique Gauge ออกได้เนี่ยเอ้ยเอา main เอา Endurance มันออกได้จะดีมากแต่ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ คือตรงนี้เนี่ยคิดว่ามันไม่มียกเลิก buff นะครับคือนึกว่าตัวสามารถมันไม่มีไงพลาดนะอันนี้โอ้เสีย Endurance ไหมเนี่ย เสีย Indestruct ไหมเนี่ยไม่เสียเลยครับสวย ยังเก็บความสามารถไม่ใช้ก่อนนะครับเหลือเวลาอีกประมาณนึง ultimate ไปว้าวด้วยโอ้โห holy shit หลบได้นะครับไม่เป็นไรลาสยับไปเลยนะครับคนนี้ timing กันเป็นแบบนี้แหละ ลาสไปเรื่อยนะครับ ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นนี่นะฮะหยำฉาลงมารำต่อนะครับเดี๋ยวกด main หยำฉาได้นะครับ เอามาเติมก่อนไม่เป็นไรคือเวลามันจะหมดแล้วต้องรีบเล่นโอ้โหแม่งไม่น่ากดหมัดเลยอะ ไม่คิดว่าจะรีบ change นะครับเปลี่ยนผู้เท่าเต่าเลยนะเผื่อจังหวะ timing นะครับ ไปใส่หมัดสวนเรียบร้อยทำ damage ได้นะครับ คือเสียดาย damage หลายๆจังหวะเหมือนกันนะ ตรงนี้เนี่ยผมต้องยื้อสุดๆแล้วนะครับประมาณ2วิแถบลากเอาแถบลากเอา <laughs> แถบลากเอาแทนแม่งเลย ฮึบ โอ้โห โคตรหน่อยแพ้ damage ไม่ถึง 200,000 นะครับแพ้แม่งแสนเดียวเองอะ คือถ้าเกิด ultimate ติดหรือ Rising โดนเนี่ยชนะไปแล้วนะครับ ทีมแม่งอนาถไปหน่อยเมื่อกี้นี้ มารอบนี้ผมเปลี่ยนทีมแล้วนะครับพอกันทีกับความเสงเคงนะฮะ ผมเอาทีม Future นะครับที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นทีมที่เก่งที่สุดในปัจจุบันนะ patch เนี้ยเอามาเล่นเลยนะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องให้มันเป็นตัวละครที่มี damage ก็ได้นะผมว่า เอามาเป็นตัวละครที่สามารถตายแทนเพื่อนได้ดีกว่า มันเหมือนกับคนที่เกลือโงกุล UL มาอย่างผมเนี่ยเอามาเล่นแทนเนี่ยรู้สึกว่ามีชีวิตสำรองในการใช้เนี่ยก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ว่าก็อาจจะไม่คุ้มมากเอาไปเล่นตัวอื่นก็ได้นะครับทีม Future มันมีเนาะ โดนเลยครับจังหวะนี้หลบไม่คล่องนะ ตรงนี้เปลี่ยนได้ผมเปลี่ยนนะครับเพราะว่าซามัสเราเนี่ย Unique Gauge ก็เต็มแล้วด้วยนะครับอ้าวหมดตูดซะงั้น หมดซะเร็วเชียวไม่รู้ไพ่ตกไม่ลงมือหรืออะไรนะครับแล้วการ์ดเขียวมาอย่างนี้เรียบร้อยนะครับ ใบเดียวประมาณ 70% ของเลือดต้องแบบนี้แหละครับเขาเรียกว่าระบบ Pay to win <laughs> นี่แหละความแข็งแกร่งของข้ายังไงล่ะ มาเขียวนะครับ ผมไม่ใช่ผู้เล่น Pay to win นะครับ อันนี้ผู้เล่นเฉยๆนะ นี่ไพ่ drop 2ใบนะครับ โอ้โห ดูสภาพนะครับ ชนะ4ทำ damage ได้เท่านี้แหละ ก็นี่ขนาดให้เป็น leader ด้วยนะ เดี๋ยวหาว่าผมไม่ได้ให้มันเป็น leader นะครับ มันเป็น leader แล้วนะ คือเป็น leader แล้วก็ยังกระโปกอะ เอาง่ายๆนะครับ Endurance แตกไป อันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับ Quick Move ตัดไป1ทีนะ เบจิโต้เขาเซงไค5รีบนำมาเล่นจังเลยนะครับ คือเบจิโต้เนี่ยผมว่านะ เป็นการเซงไคที่เท่มากๆเลยอะ คือเซงไคแล้วความสามารถนี่คือเปลี่ยนไปแบบ คนละอย่างเลยอะ จากตัวละครกากๆกระโปกกระโปกกลายเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆนะครับ มากด main ก่อนนะครับ ตรงนี้เราเติมไพ่ขึ้นมือได้นะ อย่างนี้คือตายครับเรียบร้อย เดี๋ยวจังหวะนี้นะครับผมดู timing แล้วเขียวรีเกตลงก่อนนะครับ เรียบร้อย PV ได้อย่างนี้ซามัสตายนะครับ เหลือแค่โต้ตัวเดียวแล้ว โต้เนี่ยเท่าที่ผมลองอ่านนะ คือ Overdrive จะแรงขึ้นนะครับ แถมมีล้างเสียล็อกตัวด้วย feel แบบมันเหมือนกับ mini Rising ฟรีๆ1ทีถือว่าแรงมากๆนะครับของโต้เนี่ย ยิงมา ยิงมาแล้วไง เอายิงมาแล้วชักปลั๊กบอกไม่เอาแล้วนะครับ จบด้วยโงกุนเด็กเราพอดีนะ ถัดมานะครับ เป็นเหมือนกับซุนแฟมิลี่มากกว่านะ เหมือนพี่แกรวมบรรดาตัว UL ที่พี่แกมีเนี่ยมาเล่นนะครับ มีโงกุนเด็กคิดด้วยนะ เพราะมันแทงดีนะ เรียบร้อยเลยครับ timing นี้เราได้เปิดก่อนนะครับ เปลี่ยนเป็นโงกุนเด็กนะครับ เพราะว่ามันเป็นคลิป showcase ของมันเนาะ ต้องให้มันโชว์หน่อย จังหวะนี้ blast ยัดไปเรื่อยก่อนนะครับ damage ถือว่าไม่หวือหวาแล้วก็ไม่ได้น่าประทับใจนะครับ มาได้อีก2ใบเนี่ย คือเข้าใจยังครับที่ผมบอกว่า Unigate ไม่กากเนี่ย คือมันมีแค่นี้เลยอะ แล้วเราจะใช้ต่อไม่ได้แล้วไง คือถ้ามัน reset ได้เนี่ย มันจะดีกว่านี้มากเลยอะ งงว่าคิดอะไรอยู่นะครับ คือให้เติมไพ่ได้2ใบแล้ว Unigate เองต้องตายอะถึงจะ reset โอ้โหแม่งโคตร useless เลย มาเรียบร้อยนะครับ หมัดทะลุมาได้นะ ถือว่าสวยงามนะครับ จังหวะนี้ blast ก่อน เรามีการ cover change ไง เปลี่ยนต่อเลยครับ ตรงนี้ combo ผมหมดแล้ว น่าจะต้องเปลี่ยนเป็นซามัสนะครับ โอ้ ฝืนด้วยนะครับ ตัวกูในอดีตฝืนซะด้วย ฝืนทำไมวะเนี่ย ที่จริงตรงนี้ไม่ต้องฝืนนะครับ เปลี่ยนเป็นซามัสดีกว่านะ ก็อย่าหาเล่นแล้วกันนะครับ เป็นตัวอย่างแย่ๆแล้วกัน เชสเลย เดี๋ยวเกาะแตกชัวร์นะครับ แม่งแรง เอ้า กด main ซะแล้ว Why do that นี่ใส่หมัดเลยนะครับ เอ้า แล้วเรียบร้อยเขาล้มนะครับ แต่ว่า ผมไม่มีอะไรที่จะมาปิดชีพมันในนัดเดียวได้ เพราะงั้นก็ลำปกติแล้วกันนะครับ งงว่ากด main มาทำไมนะครับ main มันดีมากนะโงกุเด็กเนี่ย เดี๋ยวเรียบร้อยนะครับ คือยังไงก็เสีย1 phase นะอันนี้ ส่วนใหญ่เนี่ยผมว่าเวลาเล่น UL Namek เนี่ยเอาโงกุน UL Namek โดน damage ดีกว่านะครับคือยังไงมันก็เติมเลือดเยอะอยู่แล้วอะแล้วเรียบร้อย2,300,000ไม่น่ารอดนะครับ น่าจะมีแค่5ดาวนะดูทรงแล้ว ไป2,300,000ตายแน่นอนนะครับ โอ้โฮความรุนแรงแม่งเก่งชิบหายตัวนี้ เนี่ยแหละได้การ์ดมามันต้องเก่งแบบนี้ไอ้หนุ่มอ้าวแล้วเลือดมันดันรีนะครับ ตัดภาพมาอีกตัวหนึ่งที่มาที่หลังนะครับแล้วดันได้การ์ดเหมือนกันด้วยนั่นกระโปกขนาดนี้ Rising มาก็ไม่เป็นไรนะครับ1เลยคือเราชนะ4นะ2เลยคือเรามี Indestructible นะครับอย่างที่บอกมันดีมากมัน save ได้1ทีนะครับ โอเคจ่ายไป1ดอกนะครับ น่าจะไม่เกิน5ล้านซะด้วยซ้ำไปนะ นั่นไง 4.7M โอเค Healing ด้วยนะครับเติมเลือดตึงๆฮึบ มา drop ไพ่เขาหมดมืออยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาเพิ่ง Rising ด้วยนะครับ มาจังหวะนี้มีล้าง4ให้10วิไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรนะครับ โอเคฝาต่อไม่เป็นไรนะครับ แถบไล่ไปก่อน1ทีไม่หมุนนะครับเราหมุนแทนต่อยเลยเรียบร้อย timing perfect นะครับ มาไม่ยอมตายด้วยนะครับไอ้หนุ่มนี่ ไอ้หนุ่มน้อยนี่มันไม่ยอมตายนะครับแล้ว drop มาเป็นฟ้าหลบได้ PV สวยงามนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นโกคุนเด็กเนี่ยลงมาลำได้นะครับเอ้า ชาร์จหลุด โอ้ยตัวกูทำอะไรลงไปวะเนี่ยกระโปกเสียจริงทำไมวะเนี่ยทำไมถึงชาร์จหลุดได้คือมันไม่น่าจะหลุดนะเมื่อกี้นี้เนี่ยถ้าผมไม่เล่นกากนะครับโอ้โหเล่นกากซะงั้น อ้าวหลบไม่พ้นซะงั้นมือมึงแข็งจังวะเฮ้ย โอ้โหมือแข็งจังเลยดูทรงหน้าตีชิบเป่งนะครับเห็นแล้วหงุดหงิดแทนนะครับ ไม่ต้องหงุดหงิดผมนะฮะไม่ต้องกด dislike นะครับผมหงุดหงิดตัวเองให้ในคลิปละ quick move ตัดไปเลย1ทีนะครับไม่ตายด้วยนะครับเหลือ10,000มึงเหลือไว้ทำแปะอะไรเนี่ย ทำ Rising มานะครับหลบได้เรียบร้อย คือตอนเป็นหวัดเนี่ยต้องพากเยอะๆอย่างเงี้ยพูดจริงว่าหายใจไม่ทันนะครับ มาตรงนี้เดี๋ยวผมกด main ได้นะครับเอ้าแม่ง drop โอเคไม่เป็นไรได้2ใบนะครับ กำลังจะบอกว่าเดี๋ยวเราฟ้าปิดงานได้นะครับถ้าแบบนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับน่าจะทันอยู่นะขอให้ทันเถอะ โอ้โหแม่ง มา กูเอาเลยแล้วกันนี่รอแม่งกระโดดนะครับใส่แม่งเลยกูเด็กเหมือนกัน เฮ้ย ซัดไปเลยท่ามันเท่นะ ถ้า LL ได้จะเป็นหมัดอะไรหมัดกิงคองด้วยนะครับเรียบร้อยเราโดนเอาไดฟ์ ลิ้นเปี้ยเราเลือดต้อง3ล้านความบางมึงขนมหมามาก โอ้เฮ้อกระแทกดินมา ฮึบควิกมูฟตัดไปนะครับรุนแรงขึ้นมานิดนึง เขียวมาหลบพ้นนะครับเปลี่ยนตัวต่อ1ดอชกดเมนขู่เอ้ยมันไม่หลบแฮะ เรียบร้อยมึงตายนะครับ เอาจริงนะครับ2ทีมแรกเล่นเหนื่อยมากเลย เป็นตัวละครที่ผมว่ายังไม่ควรหานำมาเล่นในตอนนี้นะคะแนนก็อย่างที่กล่าวไปเลยนะครับขอบคุณเหล่าคนดูที่น่ารักนะครับแล้วก็เหล่า member ที่ยังคงสมัครกันเข้ามานะ